เสพติด
โอ้โหรู้อย่างนี้โอ้ย
โอ้เชื่อผมเด็ดนี่ถ้าผมไม่นั่น้นะ
โอ ยเมื่อก่อนเราโยนทิ้งมา
โคตรอุ้ยโทษครับ
เออ
เดี๋ยวนี้จีเท่าไหร่ 3,000 โอ้ยดูดจีอ่ะหลบไปเลยผมดูดแม่งเป็นตัน
อืม
อาบด้วยกินด้วยผสมกับน้ำอาบ
โอ้โห
ผมกินน้ำอ่ะเอาไอซ์ผสมน้ำกินน่ะ
แต่ไอ้นั่นมันอวัยวะเพศแข็งจริงไหม
พี่พาผมไปโรงพยาบาลสมเด็จฮะ
ไอ้
ได้ไม่เป็นไรพี่
ให้เขายาให้
ได้
อืมนะแป๊บนึง
ยาผมไปเอาเมื่อวานเอง
ไปเอาแล้วเหรอ
เออหรอ
อ้าวแล้วไม่แล้วหล่นหายหรือเปล่า
ไม่หาอยู่ที่บ้านอยู่เสื้อทหารลูกพี่ผมให้มาพันเอก ไปดูได้เลยพี่ผมไปถามจันฉิมเนี่ยเมื่อวานผมไปหาหมอมา
อ๋อ อ๋อที่จันฉิมตลาดภูใช่ไหม
นี่ วัดกลางอ่ะ
วัดกลางอ่ะเออ
ยาเพิ่งเอาเมื่อวานเองพี่
อ๋ออย่างเงี้ย
ผมรู้แล้วมาไงโอ้ผมนี่ผมเลิกยาแล้วเมื่อคืนผมนอนตั้ง12 ชั่วโมงผมไม่ได้นอน4 วันน่ะ
เหรอ
เพราะผมจัดการหลายอย่าง
อ๋อไอ้ที่ว่าปัญหาต่างๆที่เล่าให้ฟังนี่ใช่ไหม
ผมจัดการประเทศสยามเรา
เออดีบาบูช่วยเหลือประเทศเราได้เยอะนะ
ผมจะตายอะไรช่างมันให้ญาติพี่น้องลูกเมียผมสบาย
อืม สบายใช่ไหม
เราตาย ผมตายผมก็อยู่บนสวรรค์นะนางฟ้าผมมีม้า นางฟ้า มาลายการ์ดนะเห็นไหมภาพมาลายการ์ดของอิสลามอ่ะนั่นนางฟ้าผมนะ
อ๋อ เอ๊ะเดี๋ยวม้าตัวแบบไหนวะเดี๋ยวลองนึก
หมาบินไงเป็นภาพ
อ๋อที่ มีปีกกันเหรอ
เป็นนางฟ้าผมนะผมเอาไว้สัญจรบินลงมาโลกมนุษย์นะ
อ๋อ อ๋อเราจะขึ้นไปช่วงไหน
ขึ้นไปเขาก็มารับ
อ๋อคือเราต้องการเนี่ยเรา ก็
มนุษย์ต่างดาวเสร็จผมอ่ะมันลงมาแล้วนะมันเอาจานบินมันมาล่าผมนะ
เหรอ ที่ว่ากินเหล็กกินอะไรหมดนะเหรออ๋อ
โดนผมไปแล้วผมแดกแม่งไปแล้ว
โอ้เรา
แหมผมมีนิวเคลียร์มึงก็นิวเคลียร์เหมือนกัน
คล้ายๆเกาหลีเหนือ
รู้ว่าตอนนี้อาวุธมันนะ แล้วมันจะบุกโลกผมศึกษาแม่งน่ากลัวผมดูหนังแม่งจริงมันจะบุกโลกนะท้อง
เออ
วันอาคิเราะโลกแตกมีจริงนะ
อ๋อ
นี่ผมกลับมาเกิดไม่ให้โลกแตกนะ
อ๋อที่มาช่วยนี่ใช่ไหมอ๋อ
เนี่ยผมเนี่ยแหละ แล้วท้องฟ้ามันจะมืดตื้อมัวดินมืดเลยแล้วท้องฟ้าจะแยกจานบินจะลงมาพวกอวกาศไอ้มนุษย์อวกาศแม่งมีพร้อมหมดเลยอาวุธแม่งนะนี่
เออ พวก
มันยิงแสงตายแล้วหายแวบเลย
เดี๋ยวพวกนี้มันใช้แสงเป็นอาวุธเหรอใช้ยิง
เป็นอาวุธเป็นนิวเคลียร์งั้น
เอ้า
ยิงเห็นหนังพวกคอมพิวเตอร์อะไร Star Wars เรื่องจริงนะ
เออเออ เออ มันสร้าง
พวกนี้สู้ผมไม่ได้
อ๋อแสดงว่าเขาสร้างมาจากเรื่องจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
เรื่องจริงอนาคตเป็นอย่างนั้นเนี่ยรถนี่ผมยังทำเหาะได้เลยวิ่งบนชั้นฟ้าเดี๋ยวผมจะทำ
เหรอ
ผมศึกษาอยู่ผมเรียนแบบด็อกเตอร์ไอ้พวกที่มันทำหนังอะผมไปซื้อสมุดมาศึกษา
เออ อ๋อแบบนี้นี่เอง
ไอ้เหี้ยกูจบโหพี่ เล่มหนึ่งแม่ง เป็นหมื่นหมื่นล้านน่ะผมเก็บแค่วันสลึงเอง25 ตังค์ไทยเนี่ย ถ้าใช้จริงๆทำไมเงินไทยมันถึงถูก25
เออ
ตังค์แทบจะไม่มีค่าเห็นทิ้งกันว่าตามถนน
เออ
25 ล้านนะครับตอนนี้ใครมีอ่ะเหรียญบาทหนึ่งก็1 ล้าน พี่บอกเมื่อกี้ไม่มีเหรียญบาทอยู่ที่บ้านป่ะ
ที่อ๋อที่ว่าจะให้ผมล้านนึงเหรอ
เหรียญบาทแค่ล้านหนึ่ง
อ๋อ กะจะเอาเหรียญบาทนี้ให้ผม โอ้
แหมเหรียญหลึง้อะเกลื่อนตามถนนเลยไม่เก็บกันผมเก็บหมดน่ะ
แหมเอ ย ไอเราก็งงอยู่ตั้งนานโอ้จะมีเงินล้านเลย
ทำไมเงินไทยมันถึงถูก
อืมเป็นอย่างนี้เอง
ไอ้ต่างชาติมันเล่นเราไง
โอ
คนถึง้ลำบากเยอะ
เอออย่างนี้นี่เอง
นี่มี 1 บาทก็อยู่ได้แล้ววันหนึ่งใช่ป่ะ
โอ้วันนี้ในกระเป๋า
พี่บอกไม่มีเงินเสร็จตังค์อยู่ที่บ้านน่ะบาทหนึ่งก็ล้านยิ่งเหรียญสลึงก็ 25 ล้านแล้ว
ต้อง อื ม เออ อ๋อ
นี่พี่ดีนะจับผมมาผมรักตำรวจ
ไม่จับหรอกเราไม่จับมันหรอกเราคุยกัน
ไอเหรียญที่เจ้าหน้าที่ตำ
เราไม่จับมัน